ที่รวมๆเนี่ย เดี๋ยวหนูซื้อกล่องซื้อกล่องมาใส่ของให้ตา
ครับ
เดี๋ยวหนูจะจัดให้ตรงนี้
โอ
แล้วก็เอาพระวางข้างบนด้วย
้ ครับครับครับ อัน ไอ้พวกนี้นี่ใส่อะไรเนี่ย
เหยือกน้ำเผื่อเวลาน้ำหมดใช่ไหมตาจะกรอกน้ำใส่นี่ อันนี้มันมีปากมันจะกรอกง่ายกว่า
โอ้ดีครับวางตัวนี้เลยเนี่ยจุดก็รวมนะพวกชุดของเขาเลย
วางตรงนี้เลยนะ
โอ้โห เยอะแยะ นี่ยาอะไรวะ
อันนี้ยาฉีดตาค่ะฉีดอาการยุงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ฮะ ไอ้เก็ตที่โตเลยอะไรเนี่ย
ฉีดกันยุงจ้า
ตะไคร้หอม ตะไคร้หอม
ใช่ค่ะตะไคร้หอมค่ะ
ซื้อข้าวซื้อไอ้นี่มาให้ด้วยแล้วนะตา
เป็นยาแก้อะไร ยาแก้อะไรครับตะไคร้หอม
ฉีดกันยุงค่ะ
โอ้
ที่หนูฉีดให้เมื่อกี้ฉีดปิดๆให้เมื่อ้กี้ค่ะ
โอ ใช่ครับใช่ครับ โอ้นี่ยาตัวนี้
ตา อันนี้กะละมังซักผ้า
โอ้โหวิเศษเลย
หนูเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่างนะคะ
ยัดไว้ใต้ถุนนะ <laughs> ครับยัดไว้ใต้ถุนเลย อืม
ของกิน น้ำพริก
โอ้เนี่ยของดีของแม่ประนอมมาเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่แม่ประนอมค่ะนี่น้ำพริกเดี๋ยวนะน้ำพริกปลาย่าง
โอ้ดีครับดีมากของดีจริงๆ
อันนี้ปทุมทิพย์ค่ะของปทุมทิพย์
โอ้
นี่น้ำพริกนรกปลาช่อน